อยากสมัครทุนแต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ใช้อะไรยื่นบ้าง หรือติดต่อสอบถามใครดี สวัสดีครับ วันนี้งานการศึกษาระดับหลังปริญญาจะมาขอแนะนำทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาบัณฑิตศึกษาและแพทย์ประจำบ้านที่กำลังสนใจจะศึกษาต่อกันนะครับสำหรับนักศึกษาบัณฑิตศึกษา ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาโทเอกที่เข้ามาใหม่ จะได้รับเงินเดือนและค่าลงทะเบียน ขั้นตอนการสมัครทุนบัณฑิตศึกษา สมัครผ่านเว็บไซต์ www.sirirajgrad.com ดาวน์โหลดใบสมัครพร้อมแนบเอกสาร ส่งแบบฟอร์มใบสมัครและเอกสารได้ที่ภาควิชา เกณฑ์การสมัครทุนประเภทที่ 1 ต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสมจากสถาบันก่อนหน้าอย่างน้อย 3.00 จาก 4.00 ผู้สมัครจะต้องผ่านการทดสอบวัดความรู้ ภาษาอังกฤษตามประกาศของบัณฑิตวิทยาลัย มีความประพฤติที่ดีและสามารถทำงานเป็นทีมได้ เมื่อสิ้นสุดทุนการศึกษาประเภทที่ 1 ผู้สมัครสามารถสมัครทุนการศึกษาประเภทที่ 2 ได้ หากคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ขึ้นไป ทุน Duo PhD Program จะได้รับเงินเดือน ค่าลงทะเบียน และค่าตั๋วเครื่องบิน ทุนนำเสนอผลงานในต่างประเทศสำหรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา จะได้รับค่าลงทะเบียน ค่าตั๋วเครื่องบิน และค่าที่พักสำหรับทุนแลกเปลี่ยนนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา จะได้รับค่าตั๋วเครื่องบินสำหรับแพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านจะมีทุนสนับสนุนในระหว่างการฝึกอบรมอะไรให้บ้าง ทุนสนับสนุนแลกเปลี่ยนกับนานาชาติ ทุนสนับสนุนนำเสนอผลงานวิจัยในการประชุมวิชาการนานาชาติ ขั้นตอนการสมัครทุนบัณฑิตศึกษา สมัครผ่านเว็บไซต์ www.sirirajgrad.com ดาวน์โหลดใบสมัครพร้อมแนบเอกสาร ส่งแบบฟอร์มใบสมัครและเอกสารจะแบ่งเป็น2ส่วน คือ 1. ทุนสนับสนุนแลกเปลี่ยนกับนานาชาติ จะติดต่อที่หน่วยวิเทศสัมพันธ์ ทุนสนับสนุนนำเสนอผลงานวิจัยในการประชุมวิชาการนานาชาติ ติดต่อได้ที่งานการศึกษาระดับหลังปริญญา เกณฑ์การสมัครทุน ต้องเป็นแพทย์ที่อยู่ในระหว่างการฝึกอบรมของหลักสูตรแพทยสภารับรอง มีการรับรองความประพฤติอยู่ในระดับดีขึ้นไปจากหัวหน้าภาควิชา มีผลการสอบคะแนนภาษาอังกฤษในช่วงระยะเวลา 5 ปีถึงวันยื่นใบสมัคร และไม่เคยได้รับทุนนี้มาก่อน นอกจากนี้ยังมีทุนสนับสนุนการวิจัยประเภทที่ 1 เป็นทุนที่สนับสนุนโครงการวิจัยของนักศึกษาปริญญาตรี โท และเอก ทุกหลักสูตรของคณะ แพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด และแพทย์เฟลโลของคณะ ที่มีอาจารย์หรือนักวิจัยเป็นหัวหน้าโครงการวิจัย และเป็นผู้กำกับดูแลการวิจัย เกณฑ์การให้ทุน ทุนสนับสนุนโครงการวิจัยละไม่เกิน 100,000 บาทต่อโครงการ ระยะเวลาดำเนินการไม่เกิน 2 ปี คุณสมบัติของผู้ขอรับทุน หัวหน้าโครงการวิจัย คือ อาจารย์ นักวิจัยประจำคณะ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานเต็มเวลาอย่างน้อยจนถึงระยะเวลาที่ปิดโครงการ และเป็นผู้มีจริยธรรมทางการวิจัยอันดี ไม่เคยถูกลงโทษทางการวิจัย ผู้ร่วมวิจัย คือ นักศึกษา ปริญญาตรี โท หรือเอก แพทย์ประจำบ้าน แพทย์ประจำบ้านต่อยอด หรือแพทย์เฟลโล โดยต้องผ่านการอบรม และ หรือเรียนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ที่มีหลักฐานหรือใบรับรอง นั่นแน่อยากสมัครกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ อย่าลืมเตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วมาสมัครเลย หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ งานการศึกษาระดับหลังปริญญา ตึก Adulyadejvikrom ชั้น 6 แอดไลน์ได้ที่ @690RUYZX หรือโทร 02 419 6405